สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Goal Inside นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่เราได้ให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนไปบ้าง ช่วยรบกวนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เราก็คัดมาให้ ห้า คู่เหมือนเช่นเคยนะครับ มาที่คู่แรกกันเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเอสปันยอนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเลกาเนส เอสปันยอนปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สิบเอ็ด ยิงได้ สิบหก เสียไป สามสิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม ส่วนทางเลกาเนสนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ แปด ยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบแปด ประตู ห้า นัดหลังสุดของพวกเขานะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง คู่นี้ Head to Head ที่เจอกันมานะครับ เจอกันมา ห้า นัดหลังสุด เป็นเลกาเนสที่ชนะได้ สาม นัด เอสปันยอนชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัด มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ เอสปันยอนเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้ให้กับลาสปามาสมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สภาพทีมเกมนี้เอสปันยอนไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน เอสปันยอนจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเลอันโดคาเบล่า มาลัสคัมบูล่า ส่วนแดนกลางจะใช้พอลโลซาโน อเล็กคลาว ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นอันวาโรเทเจโล หน้าเป้าใช้วาลิดเชดดิล่านะครับ ส่วนเลกาเนสผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะคาตาเกน่ามา สองต่อหนึ่ง นะครับ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีเอนริกฟันเคซ่าที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เลกาเนสจะมาในระบบ ห้าสี่หนึ่ง แนวรับใช้นัทธาสิก มาทิจา จอสชาแอน แดนกลางใช้เซดูบาซิเซ่ แดเนียลลาบา ส่วนแนวรุกจะเป็นดาโก้บาสนัก หน้าเป้าใช้เดียโก้กาเซียกัมปอส คู่นี้นะครับเป็นฝั่งเลกาเนสที่ดูดีกว่าในด้าน Head to Head ที่เจอกันมา โดยเลกาเนสเอาชนะไปได้มากกว่า ฟอร์มปัจจุบันนั้นเอสปันยอนเพิ่งไปสะดุดแพ้มา ซึ่งสวนทางกับเลกาเนสนะครับที่นัดล่าสุดเพิ่งไปชนะมาได้ โดย ห้า เกมหลังสุดเอสปันยอนยังไม่ชนะใครได้เลยนะครับ ผมมองว่าเกมนี้เลกาเนสจะบุกไปเก็บ สาม แต้มได้ไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดเอสปันยอนแพ้เลกาเนส ศูนย์ประตูต่อสองครับ มาต่อกันคู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเซบีย่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากบาเลนเซียนะครับ ปัจจุบันนะครับเซบีย่าอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ แปด ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม ส่วนทางฝั่งบาเลนเซียนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ สอง เสมอ หก แพ้ สิบ ยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบแปด ประตู ห้า นัดหลังสุดนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม คู่นี้ Head to Head ที่เคยเจอกันมานะครับ ห้า นัดหลังสุดเป็นเซบีย่าที่ชนะได้ หนึ่ง นัด บาเลนเซียชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป สาม นัดนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ เซบีย่าเพิ่งไปแพ้ให้กับอัลเมเรียมา สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้เซบีย่าจะไม่มีชิเดล่าเอจูเก้ แทนกายนิยองซูที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เซบีย่าจะมาในระบบ สี่สามสาม นะครับ แนวรับจะใช้มาเคา กอนซาโล มอนติเอล แดนกลางใช้อัลเบิร์ตโลกองกา ซาอูนิเควสส่วนแนวรุกจะใช้เป็นสตานิตมูซัมโบหน้าเป้าใช้เป็นอีแซคเบอร์โนมาดูทางฝั่งบาเลนเซียกันบ้างนะครับบาเลนเซียเพิ่งไปแพ้กับเรอัลมาดริดมาสองประตูหนึ่งนะครับสภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีลาฟามีโจเซ่ลูอิสกายามุสซาเดียบีทีเอลี่โคเลียที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บนะครับบาเลนเซียจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เกมรับจะใช้เป็นเซซ่าตาเลกาเลเคนี่ยาเล็กกาซิออฟสกี้แดนกลางใช้ฮาวิโกเลล่าเอนโซบาเลเนเชอาส่วนแนวรุกจะเป็นอังเดอัลเมดาหน้าเป้าใช้ฮิวโก้ดูโลนะครับคู่นี้สูสีกันมากนะครับจาก head to head ที่เคยเจอกันมาส่วนใหญ่จะเสมอกันนะครับฟอร์มปัจจุบันนั้นเซบีย่าเพิ่งไปแพ้อัลมาเรียมาสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนทางบาเลนเซียก็เพิ่งไปแพ้มาเช่นกันนะครับผมมองว่าเกมนี้เซบีย่าจะได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่น้อยกว่าคิดว่าเซบีย่าจะเก็บสามแต้มได้แบบหวุดหวิดนะครับสกอร์ที่คาดเซบีย่าชนะบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาที่คู่ต่อมานะครับเราจะไปดูทางฝั่งกันโชเซเรียอากันบ้างนะครับเป็นการพบกันระหว่างโตริโนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากยูเวนตุสนะครับ โตริโนนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางแข่งไปแล้วสิบเก้านัดชนะห้าเสมอหกแพ้แปดยิงได้สิบเก้าเสียไปยี่สิบสี่ประตูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งมาดูทางฝั่งของยูเวนตุสกันบ้างนะครับปัจจุบันนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางแข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอสิบเอ็ดแพ้ศูนย์ยิงได้สามสิบเสียไปสิบห้าประตูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามเสมอสอง Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาห้าครั้งเป็นทางด้านยูเวนตุสที่ชนะได้สี่นัดแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับมาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับโตริโนเจ้าบ้านเพิ่งไปเสมอกับปาม่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับสภาพทีมเกมนี้จะไม่มีดาฟวานสปาต้าซามูเอลลิกกี้เอมิลตันอิลคันนะครับที่ต้องรักษาตัวจากการบาดเจ็บโตริโนจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเมอร์กิมวอยวอดามาริพันจิลโมแดนกลางใช้อีวานอิลิชวลาชิตนิโคล่าแนวรุกจะใช้เป็นยานคาราโมเชอดัมนะครับมาดูทางฝั่งยูเวนตุสกันบ้างนะครับยูเวนตุสเพิ่งไปแพ้ให้กับมิลานมาสองต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมเกมนี้จะไม่มีกรีสันเบเมอร์อากาดิยุสมิลิกฮวนคาบักที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บนะครับยูเวนตุสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเฟเดริโกกัตติเปียคาลูลูแดนกลางจะใช้เป็นโลคาเทลลี่มาเนลตูลามแนวรุกจะใช้เป็นดูซานวลาโฮวิชนะครับ คู่นี้ถ้าดูจาก head to head ที่เจอกันมานะครับจะเป็นยูเวนตุสที่ดูดีกว่าโดยเอาชนะไปได้มากกว่าส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับยูเวนตุสเพิ่งไปสะดุดแพ้มิลานมาในเกมล่าสุดส่วนโตริโน่ก็เพิ่งไปเสมอมาผมมองว่าเกมนี้จะเป็นยูเวนตุสที่บุกไปเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับสกอร์ที่คาดนะครับโตริโน่แพ้ยูเวนตุสศูนย์ประตูต่อสองนะครับ มาที่คู่ต่อมานะครับ เป็นการพบกันระหว่าง เอ ซี มิลานนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากกายาลีนะครับ ปัจจุบันนะครับมิลานอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบเจ็ด นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบหก เสียไป สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง มาดูทางฝั่งกายาลีทีมเยือนนะครับ กายาลีปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบ ยิงได้ สิบแปด เสียไป สามสิบสอง ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ Head to Head ของคู่นี้นะครับ เจอกันมา ห้า นัดหลังสุด เป็นมิลานที่ชนะได้ สี่ นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัดนะครับ มาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ มิลานเพิ่งไปเอาชนะยูเวนตุสมา สองต่อหนึ่ง นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีลอฟตาชิก อลิซันโด ฟลอเรนซี ราฟาเอล เลอาที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ มิลานจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับจะใช้เป็นโทโมริ ทีโอ เฮอร์นันเดส แดนกลางใช้ยูซุฟ โฟฟาน่า เบนนาเชอร์ ส่วนแนวรุกจะใช้คริสเตียน พูลิซิช หน้าเป้าเป็นอันวาโร โมราต้านะครับ มาดูทางฝั่งกายาลี่กันบ้างนะครับ กายาลี่เพิ่งไปชนะมอนซ่ามา สองต่อหนึ่ง นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีโจเซปเป้ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บนะครับ กายาลี่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับจะใช้เป็นเซบาสเตียโน ลูเปโต เยลี่มีนา แดนกลางจะใช้อองตวนมากุมบู ไมเชล นาดาลี อโดโป ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นนิโคลัส วิโอลา โรเบโต ปิคโคลี คู่นี้นะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ดูดีกว่า Head to Head ที่เจอกันมาเป็นฝ่ายมิลานที่เอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นมิลานเพิ่งไปชนะมาในนัดที่แล้ว ส่วนทางกายาลี่นั้นก็เพิ่งไปชนะมาในนัดล่าสุด หลังจากที่แพ้มา สี่ เกม ผมมองว่ายังไงมิลานก็ได้เปรียบมากกว่าเพราะได้เล่นในบ้าน มิลานจะชนะไปได้แบบสบายๆครับ สกอร์ที่คาดมิลานชนะกายาลี่ สามประตูต่อศูนย์ครับ มาที่คู่สุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะไปดูทางลีกเอิงกันบ้างนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างแลนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากมาร์เซย์นะครับ ปัจจุบันนะครับแลนอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบหก นัด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบสอง เสียไป ยี่สิบสาม ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม แพ้ สอง มาดูทางฝั่งมาร์เซย์กันบ้างนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สอง ของตาราง แข่งไปแล้ว สิบหก นัด ชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงได้ สามสิบเจ็ด เสียไป สิบเก้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง Head to Head คู่นี้นะครับ เจอกันมา ห้า นัดหลังสุด เป็นทางด้านมาร์เซย์ที่เอาชนะไปได้ สาม นัดนะครับ แลนชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัดนะครับ มาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ แลนเพิ่งไปแพ้กับโอเดเซนิสมา สามต่อสอง นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีอาริดูซีดู โดการอาลัมดา ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ แลนจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเลโอ ออสติกาด ฮานเฮดโบเออร์ แดนกลางจะใช้เอซอมาทูซิวา จอแดนเจม แนวรุกจะใช้เป็นอัลเบิร์ต กินบาส หน้าเป้าใช้อาโนมูอิงกา มาดูทางฝั่งมาร์เซย์กันบ้างนะครับ มาร์เซย์เพิ่งไปเอาชนะเลออาฟมา ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้ มาร์เซย์จะไม่มีพอลิโลล่า ลูเบนบังโก ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บนะครับ มาร์เซย์จะมาระบบ ส ม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเลโอนาร์โด บาเลอร์ดี เดเล็ก คอร์เนเลส แดนกลางจะใช้เป็นบิราลนาดิล ลอนจิเออร์ วาเลนติน แนวรุกจะใช้เป็นเมสันกรีนวูด หน้าเป้าใช้นิวมูเพนะครับ คู่นี้นะครับเป็นมาร์เซจะดูดีกว่าในด้าน head to head ที่เจอกันมา โดยเอาชนะไปได้มากกว่านะครับ ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นมาร์เซยังไม่แพ้ใครมาแล้ว ห้า นัด ซึ่งสวนทางกับแลนนะครับที่เพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ผมมองว่ามาร์เซกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆนะครับ น่าจะบุกไปเก็บ สาม แต้มได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาดนะครับ แลนแพ้มาร์เซศูนย์ประตูต่อสามครับ และนี่ก็เป็น ห้า คู่ประจำวันนี้นะครับที่เราคัดมาให้ ใครที่ชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ